เล่าครั้งแรก ณิชาเผยโมเมนต์โตโน่ขอเป็นแฟน ทำเอาเขินทั้งรายการ เป็นอีกหนึ่งคู่รักต่างวัยที่คบหาดูใจกันมานานค่ะ สำหรับนางเอกสาวคนดังณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวนิชกับนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์แม้ว่าความรักจะหวานฉ่ำทว่ายังไม่มีวี่แววของข่าวดีให้แฟนๆได้ยินกัน ก่อนหน้านี้ณิชาก็เพิ่งไปเดินแบบที่ปารีสเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ทำให้เจ้าตัวถึงกับแฮปปี้มากๆ ด้านแฟนหนุ่มก็คอยส่งกำลังใจ และคำชมอยู่เบื้องหลัง เรียกว่ารักรุ่งงานพุ่งไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดสาวณิชาได้ไปออกรายการยังไงไหนเล่า อี พี เจ็ดสิบแปด เปิดใจเรื่องความรักแบบหมดเปลือก โดยเฉพาะเล่าย้อนโมเมนต์การเปลี่ยนสถานะ โชว์ความคลั่งรักแบบจัดเต็ม โดยเธอบอกว่า ถามว่าคลั่งรักไหมก็ใช่ อาจจะเพราะหนูชื่นชมในสิ่งที่เขาเป็น สิ่งที่เขาทำ หลายๆองค์ประกอบรู้สึกชื่นชมไปหมดเลย ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะพัฒนา ช่วงแรกรู้สึกแบบพี่ชายคนหนึ่งเลย เพราะเขาก็เล่นกับเราเหมือนเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ไม่ได้มีอะไร เคยมานั่งคุยกันว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน ถ้าจำได้คือตอนนั้นครอบครัวเราสนิทกัน เรารู้สึกสบายใจที่จะอยู่ร่วมกันไปแล้ว มันก็เป็นอย่างนั้นมา โมเมนต์ครั้งแรกที่เปลี่ยนสถานะไม่เคยพูดเลย มือเย็นไปหมด แค่นั่งคุยกันอย่างนี้ แล้วเขาก็ถามขึ้นมา react ตอนนั้นหนูก็เขินๆ อย่างนี้แหละ เราก็บอกว่าก็ดีนะ ก็ได้ ข้อดีในตัวเขามันเยอะมาก เขาจะโรแมนติกแบบ random ซึ่งมันตอบโจทย์แบบชอบ เหมือนเคยไปกินข้าวด้วยกันครั้งหนึ่ง เขาขอเดินไปซื้อของ แล้วเขาเดินผ่านร้านดอกไม้ เขาก็ซื้อดอกไม้กลับมา ได้เขียนการ์ดไว้ น่ารักมาก แล้วก็เดินไปซื้อของต่อ ตอนนี้คบกันได้ประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้วค่ะ ถ้าถามเรื่องการแต่งงานส่วนตัวไม่ได้คิดภาพฝันแต่งงานเลย พี่โน่ก็เหมือนกันค่ะ เราคุยกันว่าใช้ชีวิตของเราให้เต็มที่ก่อนดีกว่า ทำให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน